สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอยู่ที่ บึงน้ำกลางหมู่บ้านนะคะ ฝนตกติดกัน3วันหนักๆ ก็ออกมาไม่ได้ วันนี้ไม่ค่อยมีฝนนะคะ มืดๆค่ะ แต่ว่าไม่มีฝน ก็เลย ออกมาเดินหน่อยค่ะ ออกมาเดินรับลม รอบสระ สักนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะได้เดินบ้าง แต่ที่ผ่านมาฝนตกติดกัน3วัน ก็เลยไม่สามารถออกมาเดินได้ วันนี้ไม่มีฝนแค่ครึ้มๆค่ะ ก็ออกมาเดินนิดหน่อย <laughs> เดินได้แค่ไหนก็แค่นั้น แต่ว่า เอาอันนี้มาด้วยนะ ถุงที่มันสามารถกันฝนได้อะ เผื่อฝนลงกระทันหัน จะได้มีที่เก็บกล้อง เก็บมือถือนะคะ ไม่งั้นมันจะแย่เอา วันนี้อย่าได้คาดหวังว่า จะเจอแสงแดดเนาะ ไม่มีพระอาทิตย์ให้เห็นหรอกตอนเย็นเนี่ย นะคะ ถ้าเป็นไม่ใช่หน้าฝนหรือไม่ใช่ฝนตกหนักอะ ตอนเย็นๆเนี่ยจะมีพระอาทิตย์ตกให้เห็น แสงอาทิตย์สวยๆ ดวงอาทิตย์สวยๆนะคะ กับ เนี่ยบึงน้ำกลางหมู่บ้านเนี่ยจะสวยมาก แต่ว่าช่วงนี้ ฝนตกติดกันเยอะๆ ฟ้าครึ้มจะไม่เห็นแบบนั้นนะคะ ออกมาเดินบ้างค่ะ สัก2รอบก็ยังดี ดีกว่าที่ไม่ได้ออกมาเลยเนาะ เดินสัก2รอบก็ยังดีกว่าไม่ได้เดิน <laughs> อากาศดีเหมือนกันนะคะ มีลม แต่ถ้าฝนมาก็วิ่งกลับบ้าน <laughs> เด็กๆเขาเล่นกันอยู่ค่ะ ในศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน ต้องเดินห่างๆเขานิดนึง เดี๋ยว ลูกฟุตบอลจะมากระแทกหน้า มาเล่นอะไร <laughs> เขาสนุกกันอยู่ เราเดินเลี่ยงนิดนึง ตรงนั้นเป็นท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำท่าที่หนึ่งของหมู่บ้าน มีอยู่ประมาณ 3-4 ท่า นะคะ อันนี้เป็นท่าที่อยู่ใกล้สโมสร เวลาที่ลอยกระทง ส่วนใหญ่ก็จะมาลอย ท่าใหญ่อันนี้ล่ะค่ะ ใกล้สโมสร ใกล้สนามเด็กเล่น ของหมู่บ้าน ดูฟ้าซะก่อน มีอัตราเสี่ยง ที่ ฝนมันจะตกอีกตอนเย็นนี้ นั่นดูพระอาทิตย์ซะก่อน เห็นอยู่แค่นั้นน่ะ อยู่หลังก้อนเมฆดำๆนั่นนะคะ มีโอกาสเสี่ยงเนาะ ที่ฝนมันอาจจะตกได้อีก ไปกันค่ะ เดินไปกันต่อ เด็กๆก็สนุกสนานแบบเด็กๆนะคะ บางคนเขาก็ มานั่งกินนั่นกินนี่กันนะคะ แต่ยายเพชรมาเดินค่ะ ไม่ได้มานั่งกินอะไรกัน แล้วแต่ความชอบเนาะ เรามาเดิน ออกกำลังกายเล็กๆ รอบบึงเนี่ยต้นไม้เยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าต้นไม้เยอะแค่ไหน ต้นมะฮอกกานีค่ะตรงนี้ มีเป็นแถวเลย ต้นใหญ่ๆ เพราะอายุเยอะแล้ว แถวมะฮอกกานีค่ะ เขานิยมเอาเนื้อไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เขาเรียกว่าไม้โอ๊กนั่นแหละ อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ สร้างหมู่บ้านใหม่ๆแล้วมั้ง นานมาก แต่ต้นนี้คือ ต้นชมพูพันทิพย์ ที่สูงมาก แล้วก็ เวลาหน้าชมพูพันทิพย์บานจริงๆอ่ะ ตรงนี้จะสะพรั่งไปด้วย ดอกชมพูพันทิพย์ ซึ่งจะสวยมากค่ะ บริเวณนี้ ตรงนี้จะเป็นลานของดอกปีบนะคะ มีต้นปีบอยู่ข้างบนเนี่ยเยอะหลายต้น เวลาดอกปีบร่วงเนี่ย ตรงลานหญ้าเนี่ยจะเป็นขาวๆเขียวๆสวยมาก เดี๋ยวจะซูมให้เห็นอะไรบางอย่าง นกกระยาง อยู่นั่นริมน้ำ นั่นนะคะ นกกระยางตัวไม่เล็กนะ สีขาวนั่นน่ะ อยู่ริมน้ำมาหาปลากินละค่ะ เพราะว่าในบึงน้ำนี่ปลาเยอะมาก ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ปลาเยอะ นกก็มาเยอะ บางทีก็เป็นนกกาน้ำนะคะ ตรงส่งชัดเจน นกกระยาง ไม่รู้ว่าเดินเข้าใกล้มากกว่านี้ได้ไหม ลองดูเนาะ จะบินหนีไหมอะ นั่น นั่น ไม่ทันไรไปแล้ว บินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นู่น ไปนู่นละ ไปอีกฝั่งหนึ่งเลย หนีไปแล้ว <laughs> ตรงนี้เป็นมุมต้นไทรนะคะ ต้นไทรต้นนี้ใหญ่ไปเรื่อยๆ เพราะอายุพอๆกับหมู่บ้านนะคะ เกือบ30ปีแล้วล่ะ ต้นไทรต้นนี้ เป็นต้นไม้ต้นแรกๆเลย ที่ อยู่คู่กับหมู่บ้านมานะคะ ก็จากต้นเล็กๆอะค่ะ แผ่ต้นใหญ่ไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ริมบึงน้ำนี่แหละ อยู่คู่หมู่บ้านมานาน จนรากอากาศ กลายเป็น ค้ำยัน กลายเป็นเหมือน เป็นโคนต้นไปด้วยอ่ะ จริงๆนั่นรากอากาศนะ แล้วเขาโตเป็นรากค้ำยันไปในตัว นะคะ เพราะต้นเขาจริงๆก็คือ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นต้นเขาจริงๆอ่ะ ต้นไทรใหญ่ เมฆฝนตั้งเค้ามาแล้วนะคะ ทางด้านหน้าหมู่บ้านฝั่งถนนสายไหมฝั่งนู้น เมฆฝนมาดำครึ้มมาเลยค่ะ รีบเดินกลับบ้านดีกว่าเนาะ ตรงนั้นก็เป็นท่าน้ำนะคะ ที่เขาจูง สุนัขไปนั่นแหละ เป็นท่าน้ำเหมือนกัน พาเดินลัดเลาะไปตามสนามหญ้า จะให้ดู ดอกชงโค สีชมพูอยู่ริมน้ำเนี่ย สวยไหม ดอกชงโคนะคะ อยู่ริมบึง สีชมพูสวยมาก ต้นหลิวต้นนี้ที่อยู่ริมน้ำเนี่ย ก็อยู่คู่หมู่บ้านมานานแล้วนะคะ นานมากๆ เกิน 20 ปีค่ะ นะคะ บางต้นก็ปลูกใหม่ แต่ต้นจามจุรีต้นนั้นก็เนาะ นานแล้วค่ะ โตจนไม่รู้จะโตยังไง แต่สนามหญ้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวอยู่แบบนี้แหละ ตลอด เพราะน้องเขาจะมา รดน้ำตลอดค่ะ หน้าแล้งเขาก็จะมารดน้ำไม่ให้แบบว่า ตายหรืออะไรนะคะ มันก็จะเขียวอยู่แบบเนี้ย ยิ่งตอนนี้หน้าฝน มันก็จะเขียวสวยอยู่อย่างเงี้ย หน้าฝนมันจะชุ่มชื่น มันก็จะเขียวสดใสอยู่แบบเนี้ย ลมเย็นมากเลย เฮ้อ ลม ใบไม้อยู่นี้ซะก่อน พริ้วเลย เย็นมากค่ะ ตรงนั้นก็เป็นท่าน้ำนะคะ โห ลมเย็นดีจัง มีคนเอาดอกโฮย่ามาปลูกนะคะ เอามาผูกไว้กับ เฟิร์นข้าหลวง ที่อยู่กับต้น แคนานะคะ ต้นนี้คือต้นแคนานะคะ ที่ดอกขาวๆสวยๆที่กินได้ด้วยอ่ะ นี่เขาเอาโฮย่ามาปลูกไว้ค่ะ กำลังออกดอกเลย นี่ตรงนี้ยังไม่บาน มีอีกช่อหนึ่งเนาะยังไม่บาน มีช่อเล็กอยู่ข้างบนด้วย แต่ช่อนี้ดอกบานแล้วค่ะ สวยดี บริเวณนี้ต้นไม้เยอะนะคะ บางจุดก็เลยร่มครึ้มแบบเนี้ย นั่นนั่นนกกระยาง ไอ้ตรงนู้นอีกแล้ว ตรงนี้เป็นต้นขี้เหล็กนะคะ 2-3 ต้นติดกัน ขี้เหล็กกำลังออกดอกเลย น่าไปเอาไม้สอยมาสอยเนี่ย ที่ตลาดก็จะมีแต่ใบขี้เหล็กขาย แต่ว่าตรงนี้มีดอกนะ ถ้ามีไม้สอยยาวๆ น่าจะมาสอย แล้วก็เอาไปแกงผสมกัน ดอกมั่ง ใบมั่ง ถ้าจะดีค่ะ ใครเห็นน้องเต่า อยู่ตรงท่าน้ำเนี่ย เพียบ อยู่ริมริมบึงอีกเพียบค่ะ ไม่ได้มีแค่เต่านะ มีตะภาพน้ำด้วย ตรงนี้ นี่ถ้าเอาอาหารปลาโยนลงไปอ่ะ มาเพียบค่ะ ทั้งเต่าทั้งตะภาพน้ำ ทั้งปลา นั่นค่ะ ทั้งเต่าทั้งตะภาพน้ำอยู่ด้วยกันน่ะ มีทั้งสองแบบนั่นน่ะ ชะเง้อชะแง้อยู่นั่นน่ะ น่ารัก